แขนมาคืนด้วย ขอดูใกล้ๆสักครู่เถอะ
ใจสิงห์พอพานสี่เก้า
อาจารย์จิตมันสวยมาดูใกล้ๆครับจะขาดทุนก็ดูมันดีๆนะครับ
เอาวันนี้มามาทีมงานชุดใหญ่ครับ
เล่พญาธร ต้องดูพญาธรครับ จำกันให้ได้นะนะ โอ้โหลองกันเหลือเกินครับ ตอนนี้ใครรักต่อรักลองเลย ขอบคุณครับผมอยากจะจัดมวยสักครั้งหนึ่ง วันที่สิบสี่เจอกันแน่ครับ ที่วัดหลวงพ่อจงครับ เดิมพันสองแสนครับสามสิบแปดกิโล จำให้ได้นะครับ ดูให้รอบครับคู่นี้ เอาเหรียญมาวางครับอยากเล่นใครเชิญเลยครับสูสีครับ
นี่เป็นคู่มวยที่แฟนมวยติดตามมาตั้งแต่แรกครับ ว่าใจสิงห์ พอพันสี่เก้ากับมนัสชัยนั้นจริงหรือเปล่าครับและตอนนี้บนเวทีนั้นชัดเจน หนึ่งแสนบาทครับ
ขอบใจเจ้าเก่งนะครับที่นำมาให้ เด่นชัยภูมิบกสุโขทัย
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
ไม่คิดแล้วครับคู่นี้ครับ
เพราะคู่นี้เดิมพันเป็นแสนครับต้องใช้สมองเยอะแน่ แล้วนี่กำลังใช้สมองอยู่ครับ เราไม่สามารถที่จะกระตุ้นให้ออกอาวุธได้เพราะว่าต้องไปตามเชิง เงินมันเยอะครับ ไปข้องเกี่ยวกับการออกอาวุธมวยก็ไม่ได้นะครับ เร่งมากก็ไม่ได้เพราะว่าเงินมันสะพัด อย่างน้อยข้างเวทีแล้วก็เดิมพันนี่อย่างน้อยไม่ต่ำสามแสน
แน่นอนครับ
เอีย ว่าเราเคยดูใจสิงห์ทางช่องเจ็ดสีออกหนักๆออกบูบูกับรุ่งเพชรเพชรเจริญแต่มาวันนี้ยังไม่เปิดเกมครับ ในขณะที่มนัสชัยนั้นก็จังหวะเรียงฝีมือดีอยู่แล้วแต่วันนี้ก็ยังยังคุมคุมเครืออยู่
ครับ
ยังเกรงเกรง โอ้โหจุดสำคัญคือดาบเดครับ
คู่ต่อไปส่งข่าวถึงดาบเดด้วยนะครับเหินฟ้าครับ เพราะว่าทางกล้องพบน่าจะมีเดิมพันครับ
อ๋อไฟบอกยก มันมันหลบมันหลบอยู่ข้างล่าง
สรุปเดิมพัน
ยกแรกครับ โอ้โหไม่เสียหลายครับหมดยก
ยกที่สองเชิญครับ
กลับมาติดตามชมยกต่อไปนี้ครับ หลังจากยกแรกดูเหลี่ยมดูฝีมือดูชั้นดูเชิงดูเหลี่ยมดูจังหวะการเข้าออกอาวุธแล้วยกต่อไปนี้ต้องมีอาวุธเสริมเพิ่มแน่นอน ถีบขวาแข้ง ใจสิงห์มนัสชัยใจสิงห์มนัสชัย
โอ้โห เริ่มเจ็บแล้ว
ว่ามวยรุ่นน้องครับใจสิงห์นี่สดขึ้นมาครับด้วยสีเสื้อและการฟิตซ้อมแล้วก็ร่างกายดีครับ มวยจากอำเภอบ้านตากจังหวัดตาก
เคยเห็นตั้งแต่เล็กๆทั้งคู่เลยครับเขาเคยเห็นกันด้วย
ใจสิงห์ยังชกก่อนเวลาครับนักกีฬาที่มนัสชัยนี่คู่เอกแล้วครับ
ครับ
และมาถึงตรงนี้ กล้าวัด
เพราะใจสิ
เพดานบินสูงขึ้นระดับครับ
เพราะใจสิงห์ไปช่องเจ็ดแล้วอ่ะ
แข้งขวาหลุดโดนขวาสวนแข้งขวาได้ คืนจิ้มล็อกรวบเกาะ แยก
เอาแล้ว
โอ้คู่นี้เงินสะพัดจริงๆครับ
จริงๆฮะ
ไปกลับอย่างน้อยสามแสนถึงสี่แสน
ต้องขอขอบคุณเจ้าของค่ายเลยนะครับที่มอบความไว้วางใจให้อาจารย์จักริดจัดครับบอกที่อื่นไม่ชกต้องชกกับอาจารย์จักริดเท่านั้นครับ เดิมพันอย่างนี้
เข้าไปจิ้มหมัดโดนถีบยันเอาไว้ โอ้ไม่กลัวครับ สมบทสิงห์ตามชื่อเลยครับใจสิงห์ พอพันสี่เก้า จิ้มสวนอีก ใจพี่ใจน้อง พี่รู้สองน้องรู้หนึ่ง เดี๋ยวรู้ครับ
ต้องขอ
จบแบบไหนครับ
ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยทางน้ำเงินนี่บังนิดหนึ่งไม่เป็นไรนะครับขอให้หมดคู่นี้สักหน่อย
สุโขทัยกับจังหวัดตาก โอ้โหแล้วตั้งแต่คู่นี้ไปนี่มันระดับชั้นประการทั้งนั้นด้วยครับ ขยับเข้าหาครับใจใจสิงห์ ถีบมนัสชัย โยก ขยับหาเหลี่ยม มาดูเอาเสียบ เข่าซ้ายครับมนัสชัยสอชัชวาน มาเล่นจังหวะทีเผลอของ ใจสิงห์ครับด้วยการเสียบเข่าซ้ายของมนัสชัย มาครับแข้งจิ้มรวบล็อกไม่ให้จับครับ
ทุกคนมองมาที่เวทีทั้งหมดแม้แต่แม่ค้าครับ
แข้งขวาอีกทีครับมนัสชัย ขวาแข้งใจสิงห์รวบตับขยับตีล็อกบล็อกเกาะล็อกสะพายแล่ง จับแล้วตีกันไม่ถนัดครับ กรรมการผู้ชี้ขาดแยกมากลางเวที เพื่อให้การออกอาวุธได้ชัดเจนครับหมดยก
หมดยกที่
ท่านผู้ชมท่านใดที่ปีนี้
ครับ
ดูมวยมาทั้งปี
โอ้โห
แล้วไม่ได้ดูรายการนี้นี่เสียดายแย่ครับ
ส่งท้ายปีเก่าเลยธนาธนูครับ
โอ้โหเนี่ยครับ ขาดทุนกำไรไม่ว่าครับแต่
ยกสามแล้ว
สิ่งที่เราต้องให้พี่น้องได้ดูของแท้ก็คือ
ยกสามแล้ว เอาแล้วฮะยกสามแล้ว
แข้งขวาครับ แข้งขวาของใจสิงห์ครับ
โอ้รูปร่างน้ำหนักได้เสียกันจริงๆครับคุณนี้
ล็อก ขวาง เกาะ เกาะเราตีกันไม่ได้อีกแล้วครับ มาสถานการณ์กดดันทั้งคู่เลยครับ แข้งเบิร์นแข้ง ใจสิงห์ ยับออกมาครับมนัสชัย โอ้โหดูครับเปิดเปิดศอกเปิดศอกตั้งขวางเอาไว้ครับมนัสชัย ใจสิงห์ล็อกมนัสชัยตี ใจสิงห์ตี ใจสิงห์มนัสชัยมาตีไม่ถนัดครับ จังหวะตีไม่ถนัดครับ กรรมการแยกมากลางเวทีอีกแล้วครับ เพื่อไม่เป็นการเอารัดเอาเปรียบคู่ต่อสู้กลางเวทีดีกว่าครับ
ยกที่สาม
โอ้โหพลิกเหลี่ยมครับ โดยการเสียบเข่าซ้ายแล้ววนหนีออกมาครับมนัสชัย ขวางแข้งขวาอีกที เดิน เตะรวบร่างใจสิงห์ตีมนัสชัยเสียบแข้งขวาครับใจสิงห์ มาขวาอีกทีครับเสียบโต้ ล็อกรวบเกาะดัน แม่ไม่ให้จามอีกแล้วครับ
เป็นครั้งแรกของบ้านสวนทีเดียวครับมวยเดิมพันอย่างนี้ เป็นครั้งแรกของบ้านสวนเลย
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีนี้ครับ จัดคืนกำไรพิเศษกับแฟนมวยพันธุ์แท้กับผลงานของอาจารย์จักริดอินจันทร์
และดาบเดชาไตรรัตน์กับ
โอ้โหเดินเบียดเกมเข้าหาครับ
อาจารย์กินด้วยครับ
ออกแข้งขวานำหน้า โอ้โหไปกันแต่ละเม็ดแต่ละดอก ออกเราได้เชียร์ครับทั้งใจสิงห์และมนัสชัย
ยกสามครับ
รวบ แทง
สูสีจริงๆ
หนึ่งแสนบาทเดี๋ยวรู้ครับ ว่าจะอยู่สุโขทัยหรือว่าไปที่เมืองตาก เดิน แข้งซ้ายครับขวาแข้งสวน
ยกสามนักมวยต้องเล่นกันแล้วครับ
ซ้ายเปิดขวาคืนแต่ขวาเบิ้ลขวาอีกที เสียบมนัสชัยเขี่ยล่างเอาแม่ เชียร์ร่างกินทรงครับ ขยับเข้าหาใหม่ครับใจสิงห์หมดยก
โอ้โห ยกที่สี่
กลับมาติดตามชมยกที่สี่ เตะเตะแทงเตะเด้งเสียบเตะ
ยกที่สี่
เตะเอาครับมาดูรวบตีล็อกเสียบตีต่างฝ่ายต่างทำได้ทั้งคู่
ดูไหนครับ เอาละ
โอ้โหตาต่อตาฟันต่อฟันครับ
โอ้โห
อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะครับ
ใช่
แข้งซ้ายครับ เบรกเรียมเอาตีตีเชิดเชิด เชิด โอ้สนุกครับมวยคู่นี้ เดินใจสิงห์ แข้งซ้ายเอาขวาสวนรวบขวาตีล็อกเกาะเด้งคืนมนัสชัยเตะรวบใจสิงห์ใจสิงห์ แทงเสียบเอาเสียบ ขวาคืนดันดันดันแทงอีกที โอ้โห ไม่มีใครยอมใครนะครับทุกชั่วโมงนี้
สุดยอด สวยสุดยอด เอา เอา
แค่ตอนนี้ ทั้งทั้งรักสองและ ทีมงานท่านประธานด้านบนก็อยู่กันไม่ติดแล้วครับ เสียบซับโอ้โห ตี บนประลัมพิธีกลายเป็นล็อกเซียนไปแล้วครับแข้ง รวบเกาะบิดตีตี อย่ายุบอย่าหมดนะครับ ถ้าหมดเรายุ่งแน่ แข้งซ้ายกับขวาสวน เจมล็อกรวบเอาเสียบคนละทีดันดันตีตีเสียบ มาครับมวยรุ่นน้องกำลังสด เจอมวยรุ่นพี่เก่าครับ เสียบ ล็อกตี เสียบคืน เดิน แทงแทงขวางเตะเกาะล็อกเสียบแทงสับเสียบ ตีตี ตี ยกที่สี่ครับ ยกสำคัญของมวยไทยครับยกนี้ แข้งซ้ายตีซ้ายสวน หมดยกที่สี่ดูครับ ลูกพี่ก้องเกียรติทอพานสี่เก้าก็มายืนรุ้นใจสิงห์ก่อนครับตอนนี้
ไหนก็เกียรติอ๋อใช่แล้ว
แข้งซ้ายครับขวาสวนเบิ้ลแข้งรวบไตปีกบิดเกาะล็อกดันเสียบตี โอ้ลูกจับ
เอาสมานโนในก็มาด้วย
จับแล้วตีไม่ได้ครับ ตีเร่งกองรัว แข้งขวาได้ ดูออกออกไม่ถนัดครับ อาวุธ โอ้โหมาถึงตรงนี้แล้ว ทุกอย่างเริ่ม ดูตี เอา เหินฟ้าครับ เหินฟ้าทอเทพสุทิน
เหินฟ้ามาแล้วครับ เหินฟ้ามาเลยครับแม่
เดี๋ยวเอาเอาถาดเปลี่ยนให้ด้วยครับ เอาถาดมาเปลี่ยนให้ไม้หน่อย ตี ตี ตีตี หัวหลุดออกไปนอกเชือก
ตีกองก็มันมวยก็มัน
เจ้าหน้าที่เครื่องขยายเสียงเอาเอาถ่านมาเปลี่ยนให้หน่อยครับ โอ้โห
เราจับเต็มครับเพราะว่าเป็นมวยเดิมพัน
เอาละครับต่างฝ่ายต่างเล่นเชิง มา เข้ามาจังหวะไม่ได้ครับมนัสชัย เวลายังมีอยู่ครับ
ยังครับ
ตีตี โอ้โหเวลา
เอาเสียงสวรรค์ดังแล้วครับ
หมดยกแล้วครับ หมดยก เอารอครับ
โอ้โห
รับใบคะแนนใบที่หนึ่งใบที่สองและใบที่สามไปไหนครับ
เอาดาบดิบอก
หนึ่งแสนครับ ใจสิงห์ทอพานสี่เก้าเป็นฝ่ายชนะไปครับ
โอ้โหเก็บ
รับรับหนึ่งแสนครับลูกพี่
กับเก็บตังค์กันได้ถูกนะ ท่านเห็นช่องสิบเอ็ดผ่านมาเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดครับ นี่คือตัวจริงเสียงจริงนะครับ นะ